คือเสื้อมันจะค่อนข้างมีความยืดเล็กน้อยนะทุกคน มันจะพอยืดออกมาได้บ้างนะครับ แล้วก็ใส่สบาย มันจะไม่ได้แบบตึงๆเปรี้ย คือผ้าเสื้อบอลบางแบรนด์เนี่ย มันจะตึงๆ สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ผมมีรีวิวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ รีวิวจิปาถะไปเรื่อยครับ วันนี้คลิปนี้ผมรีวิวเสื้อบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในทีมในไทยลีกครับในฤดูกาลใหม่ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ผมไปจัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในราคา 690 บาท ในแบบฉบับของบุรีรัมย์ในแบรนด์ของบุรีรัมย์เองนะครับก่อนหน้านี้เขาเปิดขายทางช็อปด้วยแล้วก็ทางออนไลน์เปิดขายเป็นรอบๆรู้สึกว่าจะรอบละ 9,000 ตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมไปได้มาในรอบที่2นะครับก็ พอได้มาก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูหน่อยนี่ครับนี่คือตัวนี้นี่เองนะครับผมสั่งมาจากทาง เว็บแล้วก็สั่งมาทางเพจเนาะทางเพจเขาจะมีลิงก์ที่เป็นของทางเพจของ Mega Castle นะครับของบุรีรัมย์นั่นแหละนะครับเข้าไปสั่งตามในนั้นในวันที่เขาขายอ่ะนะครับวันนี้ผมชิงไปซื้อมาก่อนก็เลยหยิบมารีวิวนี่นะครับ ผมซื้อมาของผมไซส์ผมเป็น 2XL นะครับจริงๆตัวผมเนี่ยจะเหลื่อมๆกันระหว่าง XL กับ 2XL นะฮะก็คือแล้วแต่นะครับว่าอยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนนะครับผมก็เลย หยิบมาฝากทุกท่านกันนะครับอันนี้ผมเป็น 2XL ตามไซส์เสื้อที่บุรีรัมย์เขาให้ไว้เนี่ย XL ในอก 44 2XL อก 47 อก 47 จริงๆผมมา XL ก็พอได้แหละแต่ว่าผมอยากใส่หลวมๆอยู่บ้านนะครับก็เลยบวกกับบวมขึ้นด้วยนะครับก็เลยเอาเป็น 2XL มานะเดี๋ยวผมรีวิวให้ได้ดูกันนะครับซึ่งลายเสื้อนี้เขาเคลมว่าเป็นลายแบบเพสลีย์พวกลายแบบลายคลาสสิกอมตะตลอดกาลนะครับลายเพสลีย์แบบนี้มันเป็นลายลูกน้ำฮะทุกท่านครับเนี่ยครับ พวกลายแบบนี้นะครับเขาจะฝังลงไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเสื้อรุ่นนี้ของบุรีรัมย์ปีนี้เลยนะครับก็เนี่ยครับจะฝังพวกลายลูกน้ำแบบแนวนี้นะครับตามแบบอารมณ์แบบเม็กซิกันนะทุกท่านน่าจะนึกออกแบบสีเม็กซิโกเม็กซิกันหมวกเม็กซิกันเสื้อผ้าเม็กซิกันนะครับอะไรแบบนี้นะฮะพวกลายลูกน้ำแบบเนี้ยนะครับพวกลายลูกน้ำแบบนี้อย่างเงี้ยเขาจะฝังลงไปใน รายละเอียดของเสื้อนะครับพวกลายแบบนี้นะครับจะแทรกอยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ที่เหลือลายที่ผมแอบดูนะผมขออนุญาตไปที่ลายก่อนมันจะเป็นลักษณะเฉพาะทางแบบมีตัวย่อของสโมสรนะครับ BRUTD ของบุรีรัมย์เขาที่แทรกอยู่ในลายเสื้อตลอดเลยนะครับจะมีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม กรอบตามนี้นะครับแล้วก็ไล่มาแบบนี้นะครับไล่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 มานะครับก็จะเป็น รายละเอียดของเสื้อนะครับที่ฝังอยู่ข้างในหลักๆมันก็จะเป็นลายแรนดอมแบบนี้แหละทุกท่านครับแล้วก็มีด้วยโลโก้ใหญ่แบบนี้ ตัวย่อใหญ่ๆแบบนี้ BRUTD ของบุรีรัมย์เขาแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับในขณะที่ โลโก้นะครับของบุรีรัมย์ก็ยังคงความเป็นบุรีรัมย์แบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะครับของบุรีรัมย์เขานะครับก็มีเฟกอยู่ตรงนี้นะครับทางขวาก็เป็นของสปอนเซอร์นะครับด้วยความที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาผลิตเสื้อของตัวเองนะครับไม่ได้ไปอิงกับแบรนด์ไหนแบรนด์ใดๆดังนั้นเขาก็อกขวานี่เขาก็แปะแหมะของสปอนเซอร์เขาได้เลยก็เป็นสปอนเซอร์ของยามาฮ่านะครับในขณะที่ main sponsor ของเขานะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็คือช้างนะครับของบุรีรัมย์นะครับหนึ่งตัวใหญ่ๆเลยช้างนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไล่ไปทีละฝ้าก็แล้วกันนะครับแขนขวาเนี่ยก็จะ ปักด้วยอีก2สปอนเซอร์ของเขานะครับก็คือมีของ M150 แล้วก็ของ True นะครับอย่างนี้นะ แบบนี้นะครับ M150 แล้วก็ True ครับส่วนแขนซ้ายนะครับก็มีอีก2แบรนด์นะครับก็คือเอา3แบรนด์นะครับ เนี่ยฮะ ของ CP นะครับแล้วก็ของเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ของ อินโดรามาเวนเจอร์สนะครับก็เป็น3แบรนด์นี้นะครับที่อยู่ในเสื้อของบุรีรัมย์มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็เป็น random รายละเอียดของเนื้อผ้าเหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่เลยนะครับถ้าไล่จากบนลงล่างแล้วก็จะแหมะด้วยสปอนเซอร์ด้านล่างตรงชายเสื้อล่างนะครับจะเป็นของโคคาโคล่านะครับประมาณนี้นะฮะหลักๆนี่คือเสื้อของบุรีรัมย์ในชุดเหย้านะครับสีก็จะเป็นสีกรมท่าแบบนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างที่ เขาเคลมนะครับก็คือกันรังสี UV นะครับก็คือออกแดดก็มีคุณสมบัติในการกันรังสี UV นะครับจริงๆแล้วอยากให้ ทุกท่านได้สัมผัสเนื้อผ้านะถ้าใครที่ซื้อนะครับคือเสื้อผ้าเขาจะมีความยืดนะครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วไซส์ผมอ่ะ ผมว่า ผมปริ่มๆระหว่าง XL กับ 2XL ผมว่าผมสั่ง XL ผมอยู่แต่เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะใส่ให้ดูนะครับว่าใส่ออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับคือเสื้อมันจะค่อนข้างมีความยืดเล็กน้อยนะทุกคน มันจะพอยืดออกมาได้บ้างนะครับแล้วก็ใส่สบายมันจะไม่ได้แบบตึงๆเปรี้ยคือผ้าเสื้อบอลบางแบรนด์เนี่ยมันจะตึงๆ ประมาณว่าถ้าไซส์คุณใส่ XL เนี่ยคุณใส่ XL ไม่ได้คุณต้องไปใส่ 2XL มันจะตึงๆแล้วมันก็จะแบบอึดอัดอึดอัดแต่ของบุรีรัมย์จะไม่ใช่นะครับมันจะมีความยืดแล้วก็ใส่สบายนะครับเขาเคลมว่ากันรังสี UV ด้วยนะครับในคุณสมบัติของผ้าเขานะครับ แบบเสื้อก็เป็นแบบคอปกนะครับแบบคอปกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับแบบคอปกของบุรีรัมย์นะครับ มีกระดุม1จากเม็ดบนสุดนะครับ1 2 2 เม็ดนะครับถ้าแกะออกมาแล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะของบุรีรัมย์นะครับ แต่ผมลืมอันนี้นิดนึงด้านหลัง ก็จะมีคลิป ธงชาติสีธงชาติไทยเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านในก็จะเป็นแบบนี้นี่คือไซส์เสื้อผม 2XL นะครับราคา690 บาทนะครับถ้าเอามาส่องดูกับแสงไฟนะมันจะโปร่งแสงเล็กน้อยนะทุกคนมันจะโปร่งแสงมองเห็นแสงไฟเล็กน้อยนะครับก็โปร่งตาม ลายผ้าที่เขา ใส่ลงไปในเนื้อผ้านะครับก็ประมาณนี้ครับ690 บาทนะครับที่บุรีรัมย์เขาปล่อยออกมาเสื้อบอลเนี่ยเสื้อเหย้าของทีมเหย้าของบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้นะครับปี 2021 ถึง 2022 นะครับเขาเปิดขายเป็นล็อตๆนะในช่วงแรกนี้นะครับแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยพอเขาโปรโมทเขาขายเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวตามร้านต่างๆร้านอาริก็มีนะครับหรือพวกร้านสเปอร์สปอร์ตเดี๋ยวเขาก็เอาเข้ามาขายนะครับดังนั้นก็ ใครที่สนใจอยากสะสมนะครับอยากซื้อเป็นเจ้าของก็ไปจับจองกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นติดตามทางเว็บไซต์ของบุรีรัมย์ก็ได้ทางเพจของบุรีรัมย์เขาก็มีโปรโมทมาเรื่อยๆถ้าเป็นเพจขายของของบุรีรัมย์แบบเต็มๆก็คือ Mega Castle นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมใส่เสื้อตัวนี้ให้ดูกันครับอ่ะโอเคทุกคนครับผมแปลงโฉมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เสื้อให้ได้ดูกันนะครับว่าพอใส่เสื้อมาแล้วเป็นยังไงบ้างไซส์ของผมคือ 2XL นะผมย้ำอีกทีนะครับก็จะใส่แล้วมันก็จะค่อนข้างดูสบายๆหน่อยมันไม่ได้ตึงมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปสำหรับผมนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับ 2XL คืออก 47 นะผมย้ำอีกทีถ้า XL คืออก 44 นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะพอดีพอดีหน่อยนะครับก็ไม่ได้ คือเรียกว่าอะไรดีเวลาเสื้อบอลบางประเภทหรือว่าบางแบรนด์ที่เขาผลิตออกมาได้บางเนื้อผ้ามันจะแบบว่ามันจะตึงๆทุกคนมันจะแบบตึงๆแล้วก็ใส่แล้วไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อบุรีรัมย์ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างสบายเลยนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ นะครับอ่ะมือขวาแบบนี้นะครับ ใส่แล้วหล่อเหมือนพี่ต้นนฤบดินทร์แน่นอนครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม subscribe ให้กับช่อง Fluke บ้านๆด้วยนะครับสวัสดีครับ